ดอกไม้ ข้างริมทะเลนะคะ สวยค่ะ สวยสวยมากเลยนะคะ มันเกิดเองนะเนี่ย ว้าว สวยค่ะ เออ มันได้สาหร่ายไงคะเพื่อนๆ มันได้สาหร่ายมันก็เลยสวยค่ะ ว้าว โอ้โห มองดูสวยจังเลย เนี่ย โอ้โห สวยค่ะสวย อยากรู้ว่าเขาได้ไหม เขาตกปลานี่เขาได้หรือเปล่า เดี๋ยวเข้าไปสัมภาษณ์ดูสิ อันนี้คือสาหร่ายที่ที่ดำๆนี่คือสาหร่ายที่สาหร่ายที่มันมาจากทะเลได้จ้ามันมากองไว้อยู่นี่ โอ้ อยากหูได้ว่าเขาเจ้าได้บ่เนาะ ตกปลาได้เนี่ย ตกปลาทะเล ตกปลาทะเล Did you got some? You did you get some? <laughs> ไปดูว่าทางโน้นมีอะไรบ้าง โอ้โห เก็บภาพบรรยากาศค่ะเพื่อนๆ บรรยากาศบรรยากาศ โอ้โห เป็นบรรยากาศที่ดีมากเลยค่ะเพื่อนๆ เป็นบรรยากาศที่ดีเด้พี่น้องเอ้ย โอ้โห นี่แหละนี่แหละ บ้าเชอะ น้ำมันเสาะไหล น้ำมันเสาะจนว่าเป็นหลุมเป็นบ่อไปเลยพุ่นอ่ะ นี่คือน้ำเสาะด้วยจ้ะ โอ้โห ป้าดเบิ่งเนี่ยมันเสาะลงไหล เสาะน้ำเสาะหินเนี่ยเขาเรียกน้ำเสาะหินนะปู ว้าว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  ว้าว อืม อือหือ โอ้ เย่ <laughs>
Let's read the last lamp post. The lamp post is
อันนี้สุดยอดเลยนะคะเพื่อนๆ บริการคนพิการนะคะ ตรงเนี้ย ว้าว ดีดี เป็นการบริการที่ดีมากนะคะ โอ้ นะคะ โอเค โอ้โห เขาทำความสะอาดไอ้ลูกปิงปองให้ลูกหมาเขา โอ้อันนี้ดีนะคะเพื่อนๆสำหรับคนพิการ มีที่นั่งด้วย พอเขานั่งเสร็จแล้วก็เขาล้างเท้าล้างอะไรนะคะ หรืออาบน้ำก็ได้อย่างเงี้ย โอ้ดีนะ เนี่ย สองทุ่มนะคะ อากาศยังสว่างไสวอยู่ยังไม่มืดนะคะ เริ่ม
Que en realidad esas casas, pues mira, el hermano no.
สั่งเบียร์ได้ไวน์ค่ะเพื่อนๆ <laughs> อีกแล้วเอาอีกแล้วค่ะ <laughs> สั่งเบียร์ได้ไวน์ค่ะ เย็นเย็นเย็นสบาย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 โอ้ไม่แห้ง กินแล้วก็สิย่างต่อได้บ้างเนี่ยตังกระจายแล้ว บ้านหลังนี้เป็นบ้านแบบทรงใหม่สมัยใหม่มากนะคะเพื่อนๆสำหรับ ประเทศสเปนที่เห็นมาเนี่ย นะคะเป็นบ้านทรงสมัยใหม่ที่สุดติดชายทะเล ว้าว ชอบมากค่ะเพื่อนๆสไตล์แบบนี้อ่ะโอ้โห โอเคกาย ถ้าใครหนาว ถ้าใครหนาวก็มานั่งตรงนี้นะคะ ถ้าใครหนาวก็จะมานั่งตรงนี้ค่ะ มาจ้า อืม โอ้ แรงมากแรงมาก สวัสดีค่ะ วันนี้มี เบอร์เกอร์เล็กๆนะคะ น่ารักน่ารักค่ะ อืม มีชิป มีชิปน้อยๆ น่ารักนะคะเพื่อนๆ อืม มีปัญหาเรื่อง Wi-Fi อีก พยายามจะให้ เขาต่อให้สามครั้งยังไม่ทำงานเลยนะคะเพื่อนๆ ก็เลยเออไม่เป็นไรหรอก อืม อืม ยังไงก็ <laughs> ไม่เป็นไร คือ จริงๆแล้วมันมี Wi-Fi อยู่ น้องผู้หญิงคนหนึ่งน่ะเขาทำได้ อืมเขารู้ แต่พอดี วันนี้มีน้องผู้ชาย น้องผู้หญิงคนนั้นเขาไม่อยู่ ให้น้องผู้ชาย เขาทำ เขาไม่รู้ อืม ก็เลยเออโอเคไม่เป็นไรหรอก ร้านนี้ ร้านนี้ก็นั่งกินอยู่ตรงนี้ เสร็จแล้วกินเสร็จก็ขึ้นข้างบนเลยไง อืม ใส่แอบใส่แรงนะ อืมใส่แรงแรง แรงมากเลย อืม โอ้โห มาจ้า แฮมเบอร์เกอร์ อ่ะ
Y yo me traía el patín allí.
อือฮึ ง่วงนอน อืม กินไปง่วงไป อืม อ้าว โอ้ กัด กัดลิปตัวเอง วันนี้เดินทั้งวันนะคะเพื่อนๆ อืม
Yo sí, ¿por qué? Porque
ออกบ้านสามโมงเช้า เวลาขณะนี้ก็ เอ่อ สามทุ่มครึ่ง สิบสองชั่วโมงนะคะ เดินทางวันนี้ วันนี้เดินสิบสองชั่วโมงแล้วค่ะ อืม นั่งจุดสมาธิอืม อืม
¿Para ti? ¿Sí? Ah. No me has dicho ni para quién, ¿eh?
อ๋อ
Ah.
¿Cómo se ha quedado?
Excuse me.
เนี่ยอืม It look good. Look very nice.
Yeah. Is good.
Pork, yeah? Mm.
To, torrezno.
Mm.
Torrezno.
Huh?
Torrezno is very. Mm,
Yeah. Very nice. Look nice. This is very nice too. This good.
is burger and
Mm.
the the buey
Mm-hmm.
animal.
Yeah. Mm.
No, la hamburguesa.
Mm. พยายามน้อง ผู้ชายพูดภาษาอังกฤษได้นิดหน่อย <laughs> อืม
Is
อืม อืม ง่วงนอนค่ะเพื่อนๆอืม คืนนี้คงหลับดีนะ เพราะเดินทั้งวันเลยอืม เดินตั้งแต่เช้าเลยตอนนี้อืม
Cómete estos cuatro trozos.
แบบน้ำ นอน
Escúchame, cómete estos cuatro trozos y nos vamos para casita de próxima. ¿Cómo te voy a comer?
จริงๆแล้วไม่อิ่มนะคะเพื่อนๆนี่ไม่อิ่มนะ อืม
Cómetelo tú, no quiero.
ไม่อิ่มแต่เดี๋ยวขึ้นไปไปข้างบนเดี๋ยวไปหาอะไรกินอีกข้างบนบ้านอืม
No, nadie.
โอ้ย มาการเรตต้า มาการเรตต้า
Yo agua. Con el agua se muere,
อืม
No va a pasar nada. O no azul.
Eh, alcohol te sube, te bebe agua, lo que sea. Bueno, si cámara no te sube tanto.
Quiero galletas. Una vez.
ใช่ไปไป
Había un anuncio que decía boca caramelo.
โอ้โห
Boca caramelo.
อือหือ
No la veo.
ไม่น่าสั่งค็อกเทลเลย
Marina la lleva a mí.
น่าจะกินเอ่อเบียร์
Agus. Agus.
คล้ายๆแค่นั้นพุดใน เพิ่ม เออ อืม แองโชวีทอด อร่อยนะคะ เขาเรียกอะไรเนาะยาบ้านเราเขาเรียกอ่า ปลาซิว ทอดปลาซิว อืม แซ่บด้วย มากิน กินทอดปลาซิวด้วยจ้า อืม
Ahí tiene la vuelta. Gracias.
อืม อืม
Pero todo
ว้า
Es como te he dicho que la otra era más asquerosa.
Y esta tarde aquí.
Yo le dije que la otra era una pedazo de, de perra.
Y esta tarde aquí, delante de Pachi, le he dicho a mi madre, digo, mamá, digo, la semana que viene, hace la cabeza de Caritas para hacer este trabajo.
ว้า
Digo, y así le doy una semana de, de ventaja a Pachi para que se busca algo.
ง่วง นอน
Delante de Pachi se lo dije.
¿Qué te ha dicho Pachi?
Nada.
ไข่แห้งโพด
Es que esta que quiere ir al teléfono cuatrocientos euros. No, no, ya, porque tengo que ayudar a mi madre.
Cuatrocientos euros,
Que me paga ciento cuarenta y tres euros, mía. Desde el día, desde el día veinte. Hasta ahora.
Pero sabes que los son seiscientos euros por ejemplo, ¿no? Ya.
Pero pues tampoco estoy de alta, pues tampoco puedo hacer mucho.
Y por eso
Por eso le he dicho yo a mi madre que, me, que hable con esta mujer.
อืม หลายเดิมนึกว่ามันไม่เยอะมันเยอะอยู่นะเพื่อนๆ
Mm.
นึกว่าไม่เยอะมันเยอะอยู่นะ
Mm.
กินเบิดบ่แก
Es que no están chulos, unas cosas muy buenas.
อื ม
Y yo no quiero que no Es que no es legal. Es que no es legal, es que eso sí no lo puedo hacer.
¿Sabes cuánto le está pagando Laura?
Y este, es que no lo hace normal, es que, coño, yo sí.
Yo que te volvió me estaba dando en el hígado, man.
Por eso digo que, que sí.
อ้าว อู้ คนสเปนเขากินอาหารดึกนะคะเพื่อนๆ เขากินอาหารดึกๆ อืม ง่วงนอน <laughs> เดินสิบสองชั่วโมงนะคะเพื่อนๆวันเนี้ย หลายกิโลนะคะเพื่อนๆวันเนี้ยหลายเยอะเลยแหละอืม คิดว่าคงประมาณสิบสามกิโลนะคะเพื่อนๆวันเนี้ย คิดว่านะ ว่าตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงสามทุ่มครึ่งน่ะ อืม มาเกรต้า เหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆ <laughs> เป็นคนสุดท้ายที่กินข้าวเสร็จแล้วก็ ขึ้นบ้านแล้วนะ โอเค